สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับชาวประกันสังคมมาตรา 39 นะครับ ใน 10 บวก 3 จังหวัดแรกที่ประกาศล็อกดาวน์นะครับ ก็จะได้รับเงินเยียวยานะครับจากรัฐบาลจำนวน 5,000 บาทนะครับ ก็เป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีนะครับ ที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับสำหรับมาตรา 39 นะครับที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนี้นะครับ จะต้องเป็นนะครับผู้ประกันตนในฐานทะเบียนนะครับประกันสังคม ภายใน 31 กรกฎาคม 2564 เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้รับเงินงวดแรกงวดนี้นะครับ ก็คือ 10 จังหวัดบวก 3 จังหวัดนะครับ ก็จะมีกรุงเทพนครปฐมนนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลานะครับ และอีก 3 จังหวัดนะครับ ก็คือฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยานะครับสำหรับใครนะครับที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินแน่นอนนะครับจำนวน 5,000 บาทนะครับ และต่อมานะครับก็คือมาตรา 40 นะครับ ที่เป็นผู้ประกันตนในฐานทะเบียนประกันสังคมนะครับ ภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นะครับ ก็คือ 10 จังหวัดบวก 3 จังหวัดเช่นกันนะครับ โดยกลุ่มนี้นะครับก็จะได้รับเงินในวันถัดไปนะครับ ก็คือจะแบ่งออกเป็น 3 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 24 25 26 นะครับ สำหรับวันที่ 24 สิงหาคมนะครับ ก็จะแบ่งจ่ายนะครับ ให้กับกลุ่มที่มีหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลข 10 ถึง 16 นะครับ ส่วนนะครับวันที่ 25 สิงหาคมนะครับ หมายเลขบัตรประชาชนนำหน้าด้วย 17 ถึง 34 นะครับ และวันที่ 26 สิงหาคมนะครับ หมายเลขบัตรประชาชนนำหน้าด้วย 35 ถึง 89 นะครับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยานะครับในชุดแรกนี้นะครับ ก็คือมาตรา 39 และก็มาตรา 40 นะครับ ที่เป็นผู้ประกันตนในฐานทะเบียนประกันสังคมนะครับ ภายในวันที่ 3 สิงหาคม 2564 นะครับ ใน 16 จังหวัดหลังนะครับ ก็คือวันที่ 27 สิงหาคมนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยู่ใน 19 จังหวัดนะครับ ที่สมัครภายใน 24 สิงหาคม 2564 นี้นะครับ ก็ต้องรอรับเงินเยียวยานะครับ เพราะว่าจะโอนไม่ทันก็คงจะเป็น เดือนกันยายนนี้นะครับหลังจากที่โอนกลุ่มแรกนี้หมดไปแล้วนะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่อยู่ในกลุ่มมาตรา39แต่เงินไม่เข้านะครับ ก็อาจจะเป็นได้ว่าท่านอยู่ในกลุ่มที่สมัครหลัง31กรกฎาคมนะครับหรือชื่อสกุลนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เลยโอนเงินไม่ได้นะครับหรือว่านะครับอาจจะเป็นบัญชียังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับถ้าเงินไม่เข้ารอบนี้ก็ต้องรอเดือนกันยายนนะครับก็ประมาณวันที่ 15-17 นะครับ และสำหรับ13จังหวัดแรกนั้นนะครับทุกท่านจะได้รับเงินเยียวยาจำนวน2เดือนนะครับรวมแล้วก็มาตรา33ได้ 5,000 นะครับส่วนมาตรา39และ40ก็จะได้รับคนละ 10,000 บาทนะครับ ส่วนงวดที่2วันไหนก็ต้องรอรัฐประกาศอีกครั้งนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่ได้รับเงินงวดแรก 5,000 บาทนี้นะครับ นี่ก็เป็นข่าวดีนะครับที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีและหากมีความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ